แอดมินทำอะไรอยู่
ถ่ายรูปสินค้าจัดโปรจ้า
จัดอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยโหของขายดีจะไม่จัดได้ยังไง
จัดทุกวันเลยนะ
เนี่ยก็ของดี
แล้วตัวโซ่สเตนเลสนี่ขายดีด้วยนะทุกคน แล้วคือจัดโปรให้อย่างนี้ เอาอะไรมาไม่คุ้ม นี่เดี๋ยวรอดูเลย เดี๋ยว แอดมินเราไปจัดโปรแล้วเดี๋ยวคนไลฟ์สดของเรานะคะ จะมาทำคลิปบอกว่ากี่บาท เอางี้ทุกคนคิดว่ากี่บาท ให้ทายว่าโปรโมชั่นกี่บาท
เซตหนึ่งจุกๆเลย
ปกติราคาเท่าไหร่เนี่ย
โอ้200กว่าเกือบ300นะ
นี่ปกติเกือบ300นะทุกคน ใครสนใจนะคะ สนใจก็ รอดูคลิปจากคนไลฟ์สดได้เลยว่า จะเหลืออยู่กี่บาท โปรโมชั่นจะเหลืออยู่กี่บาท ส่งฟรีไหมคะเนี่ย
ส่งฟรีสิจ๊ะส่งฟรีแน่นอน
นี่โปรโมชั่นส่งฟรีด้วยนะทุกคน ใครสนใจก็รอดูคลิปจากคนไลฟ์สดได้เลยค่ะ